ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเข้ากลางเป้ากันนะครับ เริ่มเย็บจากรอยพับสาบนะครับ เราจะเอาด้านซ้าย หันด้านถูกออกนะครับแล้วด้านขวาเนี่ยหันด้านผิดออกนะครับ ประกบกันใช้เข็มหมุดกราดกลางเป้าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เย็บมาเลยนะครับเพื่อนๆเย็บมาถึงแค่ขอบล่างนะครับเพื่อนๆยังไม่เลยขึ้นมาบนขอบนะครับ ถึงขอบล่างย้ำและตัดได้นะครับหลังจากนั้นเอาเข็มหมุดออกนะครับแล้วก็ ลองเปิดดูนะครับว่าเรียบร้อยไหมมีบิดเบี้ยวอะไรไหมนะครับ กลางเป้าตรงกันถือว่าใช้ได้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาเย็บรอบ2นะครับ รอบ2ก็เย็บลงเส้นเดิมนะครับ ตรงเป้าหลังเราจะพับจีบเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้ ผ้าเขาโยเยนะครับ เย็บลงมาถึงขอบล่างนะครับ พอเย็บถึงขอบล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะ เย็บขึ้นมาขอบบนนะครับแล้วก็ย้ำตัดได้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับหลังจากนั้นขีดชอล์กเข้มๆนะครับตบขอบในเราก็จะเห็นรอย การเย็บขอบในนะครับ เขาก็จะหักเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเย็บขอบในมาแค่ประมาณ2/3นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนำไปรีด แบตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับรีดขอบใน พับมุมให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้เรารีดมาแล้วนะครับ รีดพับมุมแบบนี้ขอบในก็จะให้ตัวได้นะครับเพราะว่า เราไม่ได้เย็บสุดนะครับ หลังจากนั้นทำการทับขอบให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทำการทับขอบ หลังนะครับ จากหู จากจีบหลังข้างหนึ่งไปถึงอีกข้างหนึ่งนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ทำการติดหูคืนนะครับ ติดหูที่เรายังไม่ติดด้านล่างนะครับ ทำการเลาะด้ายเนาออกก่อนนะครับ เลาะด้ายเนา ทำการติดหูนะครับติดหูหลัง หูหลังสองข้างแล้วก็หูกลางกระโดงให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้จะมี7หูนะครับเพื่อนๆเพื่อใช้เกี่ยวกับไม้แขวนเสื้อนะครับ หลังจากนั้นเข้าซิปฝั่งซ้ายนะครับเพื่อนๆวางเส้นช็อค ชิดกับริมที่เราพับขอบพับสาบซ้ายนะครับ หลังจากนั้นเย็บขึ้นมาเส้นที่2ยัดปลายซิปเข้าไปในขอบ แล้วก็เย็บตัดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นทำการตอกตะขอนะครับเพื่อนๆ ตอกตะขอตัวนี้เราจะบี้ไว้เล็กน้อยก่อนนะครับ พอบี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้ ตัวหนีบด้ายสอดแล้วก็ทำการตอกได้เลยนะครับ ทำไมต้องสอดก็เพื่อไม่ให้ตะขอบิดบี้นะครับ ตรงนี้ก็ปิดพอดีนะครับ เขาจะปิดตรงป้ายร้านพอดีนะครับ